มันแจ้งไม่ได้แม่ แจ้งอย่างนี้ตำรวจก็ไม่มา
ไปบอกเนี่ยบอกเนี่ย บอกเนี่ย บอกมูลนิธิเนี่ยบอกไอ้เนี่ย2,000 2คันเนี้ย ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรคุณทำ
เอาเหรอมึงเอาเหรอ
อะไร ทำอะไรทำอะไร คุณทำอะไรครับ
ได้พี่พูด
มันผ่านไปแล้วมัน เราผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า
เอาไว้ก่อน
อะไรอะไร
เอาเหรอ
เอาลงมาเลยสัตว์เฮ้ย อย่ามีแม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
ทำไม
ทำไม
มึงจะล้มเปล่ามึงจะล้มเปล่า ไอ้กอน กอนพี่กอนเนี่ย แจ้งหมดเลย แจ้งหมดเลย
พี่ยิงเหรอ
ใช่ผมต่อยพี่
พี่ยิงมันเหรอ
จริง
พี่เอาปืนมาให้อ้อย
ไม่ พี่ยอม
โดนยิงไหม
ไม่รู้
โดนไหม
ไม่รู้ เว้นตาโอ้ย มาต่อยพี่
พี่
แว่นตาอยู่ไหน
มันลุมอ้อย โอ้จะกล้อง ทำไมเป็นอย่างนี้อะลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย มีเมียมีแม่แล้วมีหลานผมอ่ะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะ ใครไล่มา
อันนี้ แล้วอันนี้ผมมีไอ้เนี่ย
ไม่ครับพี่ ผมงงว่าพี่เขาเปิดผมทำไม
เปิดประตูทำไม